เมื่อสาวพังคนหนึ่งได้ไปพบเจอกับคนที่หน้าเหมือนตัวเองเป็นอย่างมาก และต่อมาเธอก็ได้รู้ว่ายังมีคนที่หน้าเหมือนเธออีกหลายคน เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เชิญไปหาคำตอบกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Orphan Black หลังจากที่เฮเลนาถูกพาตัวกลับไปหาเฮนริกอีกครั้ง ในตอนนี้เธอก็ถูกนำตัวเข้าไปยังห้องทดลอง ซึ่งเฮนริกได้นำเอารังไข่ของเฮเลนากับอสุจิของเขามาปฏิสนธิกันแล้ว จึงนำมันกลับมาฉีดเข้าไปยังมดลูกของเฮเลนาเพื่อที่จะให้เธอได้ตั้งท้องเด็กขึ้นมา ส่วนทางฝั่งของเรเชล เธอได้ขอให้เดลฟินเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาทำงานแทนลีเกีย เพราะตอนนี้ตำแหน่งมันกำลังว่างอยู่ และอยากให้เดลฟินมาสานต่องานของลีเกียให้เสร็จจากนั้นเดลฟินจึงออกไปพบกับพวกซาร่าเพื่อจะบอกว่าเซลล์ต้นกำเนิดที่ได้มาจากฟันของคีล่าตอนนี้มันไม่สามารถใช้ได้ผล เนื่องจากเชื้อมันได้แพร่กระจายเร็วเกินไป แถมยีนสังเคราะห์ของอีธานก็ต้องใช้เวลานานเป็นเดือน ถึงจะสามารถนำไปใช้รักษาได้ทำให้เธอจึงมาที่นี่เพื่อจะขอเอาไขกระดูกของคีล่าแทน เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่พอจะช่วยโคซิม่าได้ในตอนนี้ต่อจากนั้นซาร่าก็เลยตัดสินใจไปคุยกับคีล่าบอกว่าตอนนี้โคซิม่ากำลังต้องการไขกระดูกของลูก ซึ่งมันจะต้องเจาะเอาออกมาจากสะโพก พอคีล่าได้ยินแบบนั้นเธอก็เต็มใจยอมให้ เพราะอยากจะช่วยเหลือโคซิม่าให้หายจากอาการป่วย ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่กลัวเข็มมากก็ตาม ส่วนทางฝั่งของอลิสันกับดอนนี่ ทั้งสองกำลังช่วยกันขุดหลุมใต้โรงจอดรถ เพื่อจะแอบฝังศพของดอกเตอร์ลีเกียเอาไว้ในนั้นและในระหว่างนั้นวิกเตอร์ก็ได้แอบมาสอดแนมที่บ้านของอลิสัน แต่ว่าเขาก็ถูกดอนนี่จับได้ซะก่อน แล้วไล่ให้กลับเข้าไปหาแองจี้ที่เป็นคนสั่งการอยู่ในรถ พร้อมกับขู่ทั้งสองคนว่าอย่ามายุ่งกับครอบครัวของเขาอีก แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของเกรซี่ ในตอนนี้เธอก็ถูกเฮนริกฝังตัวอ่อนเข้าไปในมดลูกด้วยเหมือนกัน เพราะเฮนริกต้องการจะขยายพันธุ์ให้ลูกของเฮเลนามีจำนวนมากขึ้น ซึ่งในตอนนี้ก็กำลังส่งให้บอนนี่ออกไปตามหาผู้หญิง เพื่อจะเอามาทำเป็นแม่พันธุ์เพิ่มอีกจากนั้นพอเกรซี่ถูกพาตัวไปไว้รวมกับเฮเลนา เธอก็เล่าให้เฮเลนาฟัง ว่าตอนนี้ลูกของเฮเลนาก็อยู่ในท้องของเธอด้วย เพราะพ่อของเธอต้องการจะแพร่พันธุ์ทายาทของเฮเลนา เนื่องจากเขาคิดว่าเฮเลนาเป็นคนพิเศษที่พระเจ้าประทานมาให้ ส่วนทางฝั่งของเดลฟิน ในระหว่างที่กำลังเข้าไปในห้องทำงาน เธอก็เจอกับเลเชลที่กำลังทำบางอย่างอยู่ในนั้น และพอเลเชลได้เดินออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกทันใดนั้นเดลฟินก็เห็นว่าที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ มันได้มีข้อมูลของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบนจามินเด้งขึ้นมา ซึ่งเธอก็จำได้ว่าเคยเห็นเขาอยู่ที่บ้านของป้าเอส แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของเฮเลนา หลังจากที่ได้รู้ความจริงจากเกรซี่ เธอก็คิดจะหนีออกไปจากที่นี่อีกครั้ง ซึ่งในระหว่างนั้นเกรซี่ก็บอกว่าเธอจะขอไปด้วย แต่ว่าเฮนริกก็เข้ามาเจอซะก่อน จึงจัดการทุบเฮเลนาจนสลบไป แล้วจับเกรซี่ไปขังไว้เพื่อไม่ให้หนีไปไหนได้ ซึ่งในระหว่างนั้นมาร์กก็พยายามขอร้องเฮนริกว่าให้ปล่อยเกรซี่ออกมาเพราะเขานั้นตกหลุมรักเกรซี่และไม่อยากให้เฮนริกทำร้ายเธออีกแต่ทันใดนั้นเฮเลนาที่ได้ฟื้นขึ้นมาเธอก็เข้าจัดการกับเฮนริกทันทีทำให้มาร์กจึงใช้โอกาสนี้ปล่อยตัวเกรซี่แล้วทั้งสองคนก็รีบพากันหนีไปด้วยกันจากนั้นเฮนริกจึงถูกเฮเลนาจับไปมัดไว้ที่ห้องทดลองแล้วทำการฉีดน้ำเชื้อของวัวเข้าไปในตัวของเขาเพื่อเอาคืนกับสิ่งที่เฮนริกเคยทำให้กับเธอแล้วเฮเลนาก็ทำการเผาฟาร์มแห่งนั้นทิ้งไปส่วนทางฝั่งของซาร่าที่ตอนนี้ได้พาคิล่าไปนอนยังคลินิกเพื่อเตรียมตัวเจาะเอาไขกระดูกของคิล่าออกมาแต่ในระหว่างนั้นป้าเอสก็ได้เข้ามาหาบอกว่าเดลฟินกำลังมารอพบซาร่าอยู่ข้างนอกจากนั้นเมื่อซาร่าได้ออกไปเจอกับเดลฟินแล้วเดลฟินก็บอกว่าที่คอมพิวเตอร์ของเรเชลมันได้มีรายชื่อของเบนจามินอยู่ด้วยซึ่งเธอคิดว่าบางทีเขาอาจจะกำลังทำงานให้กับเรเชลอยู่พอได้ยินแบบนั้นซาร่าก็คิดที่จะกลับไปหาคิล่าทันทีและในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของป้าเอสที่กำลังอยู่กับเบนจามินทันใดนั้นซาร่าก็ได้กลับเข้ามาถึงบอกว่าเดลฟินมาหาเพื่อเตือนให้ระวังตัวจากเรเชลและพอซาร่าได้เข้าไปยังห้องที่คีล่ากำลังนอนอยู่เธอก็คิดที่จะเอาตัวคีล่าหนีออกไปจากที่นี่ซึ่งเฟลิกซ์ก็สงสัยว่าซาร่ากำลังคิดจะทำอะไรแต่ว่าทันใดนั้นมือถือของเขาก็ดังขึ้นมาและคนที่กำลังโทรมาหานั่นก็คือซาร่าทำให้เฟลิกซ์จึงรู้ว่าคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ซาร่าตัวจริงแล้วเขาก็ถูกเรเชลที่กำลังปลอมตัวอยู่หันมาฉีดยาสลบใส่ทันทีส่วนทางฝั่งของซาร่าตัวจริงที่พอกลับมาถึงยังคลินิกอีกครั้งเธอก็บอกป้าเอสว่าเบนจามินคือพวกของไดแอดแล้วรีบเข้าไปดูในห้องของคีล่าซึ่งก็เห็นว่าตอนนี้เฟลิกซ์กำลังนอนหมดสติอยู่และคีล่าก็หายตัวไปซะแล้วทำให้ซาร่าจึงโมโหและพยายามถามเบนจามินว่าพวกเขาเอาตัวคีล่าไปไว้ที่ไหนแต่ป้าเอสก็บอกว่ามันไม่ใช่ฝีมือของเบนจามินมันเป็นแผนที่เรเชลต้องการจะทำให้เข้าใจผิดเพื่อจะได้แอบเข้ามาเอาตัวคีล่าไป ต่อจากนั้นซาร่าจึงยอมไปมอบตัวกับพวกไดแอดและถูกบังคับให้เซ็นสัญญามอบร่างกายของเธอให้กับบริษัทซึ่งหมายความว่าไดแอดจะกลายเป็นเจ้าของร่างกายของซาร่าและมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับร่างกายของเธอก็ได้ซาร่าที่ตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้วจึงยอมเซ็นสัญญาฉบับนั้นเพื่อแลกกับการที่เธอจะได้เจอกับคีล่าซึ่งในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของคีล่าเธอได้ถูกพาตัวไปไว้ยังห้องที่เรเชลจัดเตรียมไว้ให้และในระหว่างที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเข้ามาหาเพื่อจะเก็บ ดี เอ็น เอ ของคีล่าไปตรวจสอบทันใดนั้นคีล่าก็ได้แอบขโมยเอามือถือของเจ้าหน้าที่ออกมาแล้วเธอก็ใช้มันโทรไปหาเขาในตอนที่ไม่มีใครอยู่ในห้องแล้วส่วนทางฝั่งของโคซิมาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้เข้าไปหาเธอบอกว่าเรเชลกำลังจะส่งนักฟิสิกส์คนใหม่มาทำงานแทนเดลฟินซึ่งโคซิมาก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เพราะเธอคิดว่าเดลฟินมีความเชี่ยวชาญมากกว่าแต่ทันใดนั้นโคซิมาก็คิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้จึงบอกว่าเธอจะยอมทำงานร่วมกับนักฟิสิกส์คนใหม่นั้นแต่ว่าต้องยอมอนุญาตให้เธอได้เข้าไปเจอกับคีล่าด้วย แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของคาวเขาได้เดินทางไปเจอกับป้าเอสบอกว่าเขาคือพ่อของคิล่าเองและได้รับข้อความจากคิล่าที่ติดต่อมาหาในระหว่างนั้นอาร์ตก็ได้โทรมาหาเฟลิกซ์บอกว่าตอนนี้เฮเลนากำลังอยู่กับเขาและอยากให้เฟลิกซ์มาหาเพื่อช่วยดูแลเธอทำให้เฟลิกซ์ก็เลยจะออกไปรับตัวเฮเลนาก่อนแล้วให้ป้าเอสอยู่คุยกับคาวกันสองคนจากนั้นคาวก็เล่าให้ป้าเอสฟังว่าเขาถูกใครบางคนในไดแอดพยายามเจาะเข้ามาในคอมพิวเตอร์แต่ว่าเขาก็ทำการแฮ็กกลับไปและได้เจอกับใครคนหนึ่งที่ตอบกลับมาซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรนั้นแถมยังรู้อีกด้วยว่าเขาคือพ่อของคีล่าแล้วเขาก็ทำการส่งข้อความไปหาคนนั้นดูอีกครั้งบอกว่าตอนนี้เขากำลังอยู่กับป้าเอสในทันใดนั้นอีกฝ่ายก็ได้ส่งข้อความตอบกลับมาเพื่อถามป้าเอสว่ารู้จักกับโปรเจกต์แคสเตอร์หรือเปล่า ต่อจากนั้นป้าเอสจึงทำการนัดให้คนรู้จักมาหาและเขาคนนั้นก็คือพอลนั่นเองซึ่งแท้ที่จริงแล้วเขาเป็นคนของกองทัพและได้แฝงตัวเข้าไปทำงานให้กับไดแอดส่วนทางฝั่งของอีธานที่ตอนนี้กำลังอยู่กับเลเชลเธอก็ได้เปิดวิดีโอเก่าๆที่เคยถ่ายเอาไว้สมัยก่อนให้เขาดูพร้อมกับถามอีธานว่าเขาเอาชุดรหัสยีนสังเคราะห์ที่ใช้สำหรับสร้างโคลนนิ่งไปไว้ที่ไหน อีธานจึงบอกว่าเขาไม่ได้จดมันใส่อะไรทั้งนั้นเพราะเขาสามารถจำมันทุกอย่างได้ในหัวแต่ว่าทันใดนั้นอีธานก็ได้แอบใส่ยาพิษลงไปในชาของตัวเองแล้วดื่มมันเข้าไปจนทำให้เขาตายไปซะก่อนเพราะเขารู้ว่าเลเชลกำลังจะทำให้มนุษย์โคลนนิ่งมีลูกได้เขาจึงไม่อยากให้เลเชลได้รหัสยีนสังเคราะห์ของเขาไปส่วนทางฝั่งของพ่อกับป้าเอสในระหว่างนั้นเขาก็ได้นั่งรถคันหนึ่งเข้ามาหาซึ่งเขามากับคนในองค์กรไดแอดที่เคยพูดคุยกันผ่านคอมพิวเตอร์เพื่อจะให้พอลและคนนั้นได้ทำสัญญาบางอย่างกันและเมื่อพอลได้เข้าไปในรถเพื่อพบกับคนคนนั้นก็ปรากฏว่าเธอคือแมเลียนคณะกรรมการระดับสูงของไดแอดนั่นเองแล้วพอลก็เอาเอกสารบางอย่างที่เกี่ยวกับโปรเจกต์แคสเตอร์มาให้กับแมเลียนเพื่อแลกกับข้อตกลงที่เธอจะต้องปล่อยตัวซาร่าให้เป็นอิสระส่วนทางฝั่งของโคซิม่าในตอนนี้เธอได้รับอนุญาตให้เข้าไปเจอกับคีล่าแล้วพร้อมกับให้คีล่าช่วยวาดภาพบางอย่างให้กับเธอบอกว่าเธอจะนำเอาภาพนั้นไปให้ซาร่าดูต่อจากนั้นโคซิม่ากับสกอตก็ช่วยกันสร้างอุปกรณ์บางอย่างขึ้นมาพร้อมกับแอบเอามันไปติดตั้งไว้ในห้องทดลองของไดแอดและพอซาร่าได้ถูกนำตัวเข้าไปยังห้องทดลองนั้นเพื่อจะผ่าตัดเอารังไข่ของซาร่าไปทำการศึกษาให้ร่างโคลนคนอื่นๆสามารถมีลูกได้เหมือนกับเธอและในระหว่างนั้นเลเชลก็ได้เข้ามาหาก่อนที่จะทำการผ่าตัดบอกว่าคิล่าฝากเอาภาพวาดมาให้ดูพร้อมกับนำเอาไขกระดูกของคิล่ามาเหยียบทิ้งเพื่อระบายความโกรธที่พ่อของเธอฆ่าตัวตายหนีไป และทันใดนั้นพอซาร่าเห็นภาพที่คีล่าวาดมาให้ซึ่งมันได้มีรูปถังดับเพลิงอยู่ในนั้นด้วยแถมถังดับเพลิงที่อยู่ข้างๆเตียงของเธอมันก็มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าให้บีบทำให้ซาร่ารู้ว่าคีล่าจะต้องพยายามบอกคำใบ้ให้กับเธอแน่แล้วเธอก็ทำการบีบที่ถังดับเพลิงนั้นจนทำให้กับดักที่โคซิม่าแอบวางไว้ทำงานแล้วดินสอที่ฝังอยู่ในท่อก็พุ่งเข้าแทงตาของเรเชลจนได้รับบาดเจ็บซึ่งในระหว่างนั้นสกอตก็ได้เข้ามาหาพร้อมกับเอาคีย์การ์ดมาให้เพื่อที่จะให้ซาร่าใช้มันหนีออกไปจากที่นี่แต่ทว่าเมื่อซาร่าได้เข้าไปถึงยังห้องที่คีล่าถูกขังอยู่เธอก็เจอกับแมเลียนที่กำลังมารออยู่ข้างในนั้นแมเลียนบอกว่าถ้าซาร่าอยากจะรู้ความจริงทั้งหมดวันพรุ่งนี้ให้กลับมาเจอเธออีกครั้งแล้วเธอจะให้ดูทุกอย่างที่ซาร่าไม่เคยรู้พร้อมกับปล่อยตัวซาร่ากับคีล่าให้ออกไปจากไดแอดได้ต่อจากนั้นเมื่อซาร่าได้กลับไปถึงที่ห้องของเฟลิกซ์เธอก็ได้เจอกับเขาที่กำลังรออยู่ซึ่งตอนนี้เขาได้รู้ความจริงเกี่ยวกับโคลนนิ่งแล้วและเขาจะพักอยู่ใกล้ๆแถวนี้เพื่อคอยดูแลคิล่าให้อย่างใกล้ชิดในระหว่างนั้นเฟลิกซ์ก็ได้ตามเข้ามาหาพร้อมกับพาเฮเลนามาด้วยทำให้ในตอนนี้พวกร่างโคลนจึงได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วทุกคนก็ร่วมฉลองด้วยกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งพอเวลาได้ผ่านไปในระหว่างที่ทุกคนกำลังนอนพักผ่อนกันอยู่เฮเลนาก็ได้แอบออกมาจากห้องเพื่อจะกลับไปหาเจสซี่ชายคนที่เธอได้ตกหลุมรักเขาเมื่อตอนนั้นแต่ว่าทันใดนั้นจู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาหาเธอแล้วพากันจับตัวเฮเลนาหนีไปทันทีจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปถึงเช้าวันต่อมาในขณะที่โคซิม่ากำลังนอนหลับอยู่คิล่าก็ได้เข้าไปหาเพื่อจะขอให้โคซิม่าเล่านิทานให้ฟังพร้อมกับเอาหนังสือเล่มหนึ่งมาให้บอกว่าเธออยากจะฟังเรื่องนี้แต่ว่าพอโคซิม่าได้เปิดดูหนังสือเล่มนั้นก็ปรากฏว่ามันได้มีข้อมูลเกี่ยวกับยีนสังเคราะห์ถูกเขียนเอาไว้เธอจึงถามคิล่าว่าไปเอาหนังสือเล่มนี้มาจากไหนคิล่าจึงบอกว่าเธอได้จากอีธานเป็นของขวัญทำให้ในตอนนี้โคซิม่าจึงได้วิธีสร้างยีนสังเคราะห์มาถึงแม้ว่าอีธานจะตายไปแล้วก็ตามส่วนทางฝั่งของซาร่าเธอได้ออกเดินทางไปยังบ้านของแมเลียนตามนัดและเมื่อไปถึงก็ได้เจอกับเด็กร่างโคลนคนหนึ่งที่มีใบหน้าเหมือนกับพวกเธอสมัยเด็กแมเลียนบอกว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่าชาลอตที่ได้ถูกทำการโคลนนิ่งขึ้นมาใหม่และเธอก็รับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมของเธอเองแต่ว่าในตอนนี้ยังมีมนุษย์โคลนนิ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกปกปิดเอาไว้ด้วยกองทัพซึ่งเธอเองก็ไม่สามารถรับรู้ได้ถ้าหากว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากป้าเอสแล้วแมเลียนก็คิดจะพาซาร่าไปดูบางอย่างที่อยากให้ดูพร้อมกับอธิบายว่าโปรเจกต์โคลนนิ่งนั้นถูกแบ่งการทำงานออกเป็นสองฝ่ายซึ่งไดแอดมีหน้าที่โคลนนิ่งมนุษย์เพศหญิงและใช้ชื่อว่าโปรเจกต์ลีดาส่วนทางกองทัพของทหารมีหน้าที่โคลนนิ่งเพศชายโดยที่ใช้ชื่อว่าโปรเจกต์แคสเตอร์และเมื่อซาร่าได้เข้าไปเห็นชายคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์โคลนนิ่งมาจากโปรเจกต์แคสเตอร์ซึ่งตอนนี้กำลังถูกแมเลียนจับตัวเอาไว้ก็ปรากฏว่าเขานั้นมีใบหน้าเหมือนกับพวกโพลิเทียนคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์คและเคยไล่ตามจับตัวซาร่าเมื่อตอนนั้น